สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้านะครับเนาะก็ มา ก็เรียกไงนะเหมือนมาถ่ายคลิปเปิดหัวนะครับเนาะเออ นะว่า วันนี้ผมก็จะไป บางแสนนะครับนะ ไป งานมิดไนท์เนาะมิดไนท์บางแสนนะครับ นะ Fc อาจจะได้ยินเสียงผมเบาหน่อยเพราะว่าผมพูดเบานะ เพราะว่ามันยังค่ำมันยังดึกอยู่เนาะนะครับก็เกรงใจเขานะ นี่ผมก็ ล้างเจ้าเชฟตาหวานไว้อย่าง เงางามเลยนะ ลงเคลือบลงอะไรหมดนะครับนะก็ ไปขี่ไปโชว์เขาหน่อยนะครับนะ ก็ปีหนึ่งก็ หนเดียวเนาะปีหนึ่งก็ครั้งครั้งเดียววันเดียวเองนะคือไม่ใช่วันเนี่ยเป็นคืนนะเขาจัดกลางคืน นะครับผมก็ นานๆไปทีเนาะ นะ ก็ประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรมากนะครับก็เดิมๆนะ โหลดนะสไตล์ ยีราฟแคะนะ ใช้งานได้ด้วยนะครับนะ นี่เดี๋ยว คอนโซลเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อ่าลงไอ้แว็กซี่อีกสักรอบนะครับนะ ข้างนอกก็น่าจะโอเคแล้วนะพอขี่ไป ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมนะครับเพราะว่า ช่วงนี้พายุมาแรงนะ ผมก็ภาวนานะ อย่าเพิ่งตกเลยนะ <laughs> ยังไม่มีรถไปโชว์เขานะ อืม นะ ปกตินี่ตรงกระจังเนี่ยผมไม่ค่อยได้เช็ดนะ มันมีคราบน้ำคราบอะไรก็ปล่อยไปนะแต่ครั้งนี้เช็ดหน่อยนะ ดูแลเขาหน่อยนะครับ นะเพราะเราจะเอาเขาไปโชว์เนาะนะ ว่าปกติผมไม่ค่อยได้เช็ดนะเพราะว่ารถใช้งานเนาะเดี๋ยวก็เลอะคือเก่า อีกอย่างเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีตังค์ซื้อพวก น้ำยาอุปกรณ์เคลือบอะไรต่างๆนะครับเนาะก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะใช้ตอนที่มีงานหรือจะเอาไปโชว์ดีกว่านะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ F C นะครับนะ เดี๋ยว ตอนผมออกไปสักประมาณ ครึ่งทางนะเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปเปิดหัวอีกรอบหนึ่งนะ ถ่ายคลิปเปิดหัวแล้วก็จะทำคลิปน่าจะทำคลิปทักทายด้วยถ้ามีเวลานะ ถ้ามีเวลาด้วยนะ ก็คงไปถึงทางเข้าเส้นสุขุมวิทก็น่าจะถ่ายคลิป ตั้งชื่อเป็นมิดไนท์เลยนะครับนะ ก็ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้กี่ อี พี นะ แต่ตั้งใจว่า จะอยู่ยันเช้านะครับนะ อยู่ยันเช้าจนตะวันขึ้นนะถ่ายคลิป บางแสน แหลมแท่นอ่างศิลาสะพานใหม่ ให้ F C ได้ชมครบแล้วก็กะว่า จะไปเลยนะจะกลับเลยนะ ไม่ได้กลับบ้านนะกลับไปกรุงเทพนะครับ <laughs> นะ ก็เดี๋ยวคืน น่าจะคืนวันที่เจ็ดเนาะเกือบเกือบเช้าวัน เกือบเกือบเช้าวันที่แปดอะนะเดี๋ยวผมจะถึงจะกลับมานี่นะครับ นะ เอ่อฝาก F C นะคอยดูคลิปผมด้วยนะ ก็ คลิปอาจจะไม่ภาพอะไรอาจจะไม่สวยเนาะ ใช้กล้องมือถือถ่ายนะแล้วก็ ผมถ่ายในรถด้วยนะผมไม่ค่อยถ่ายนอกรถนะ กลัวแบบว่าเออ เขาอายกล้องอะไรต่ออะไรนะก็ จะถ่ายในรถซะส่วนใหญ่นะครับ ครับ F C ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ฝาก F C กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ